นี่กูเดินจ็อกกิ้งอยู่แล้วไง
เป็นที่อะไร
นี่
ไอ้ตามา ตามา ใครวะใครยิงวะเนี่ย
ที่อะไรกัน
แล้วเอมิเลียนางเอกเว้ย
อันติอะไรกันวะเฮ้ยเดี๋ยวเว้ย
อ๋อเสียงเพลงไม่มาจากไอ้ต่อดิ
หมัดจริงจัง
ลด damage
เอมิเลียนางเอกไงตะวัน
มันจะลดทุกอย่าง
เล็มโบย
เล็มเว้ย ดีโอวิ่งแล้วก็แบบเล็มเว้ยเล็มจริง
เอมิเลียนางเอก
ๆนี่อย่าเทียบไฟฟ้าน้ำแข็งสิหัวก็ดื่นสิ
เวลาหมด จ็อกกิ้งเหรอ
เออกูจ็อกกิ้งอยู่
โอลา เหรอ
เหรอ มาสู้กับคาถาเวทของฉันอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหดีโอหน้ามืด
บ้องบ้อง
ひどいことをして私は許さない。
ตัวแบบลูกสุดท้ายเธอวิก
ไอ้เหี้ยมึงนี่มันหนังหมาจริง
หมูดา
ไป ไปแล้ว
อ้าวโดนตัวเอง อะไรวะ
สมก็เป็นเมกุมิน
ดาว
ฟังเพลงก่อนอ้าวฟังเพลงก่อนวะตัดเลยเพลงกูไม่เคยจบเลยสัตว์
อ้าวยังไม่ลง
เข้าไปในเด็กแค่เวล5วะ
โดนอะไรเด่นกูต่อย
อะไรเนี่ย
กูหาวิธีบังคับยังไม่เป็นเลยเหี้ย กูต้องใช้
มาแล้ว เชี่ย
ตายซะพวกแก เอาทำไมจะเอ้ามันโดนเดอะเวิลด์มันไม่ตาย
ไซตามะบีไล
ทำงานที่หมายเลย
กูโดนหาดิไอติมใส่ตลอดเลย
ไอ้เหี้ยหัวล้อด้วย
เล่นยากที่ไป
เจ็ดดอทเซล
เหี้ยไซตามะไอ้สัตว์ไอ้ไซตามะไอ้ฟาร์มของอย่างเลย
โอ้ย
เหี้ยมันเอาจริง มันเอาจริงไซตามะ
เมื่อกี้กูโดนพันแทน
บอกแล้วไงพี่ผมเล่นเป็นแล้วตัวนี้
น้อย
หนาว
ไอ้เหี้ยตะวันมันออกของเคาน์เตอร์กูแล้ว
กูจะลง YouTube ไปได้บริกสิทธิ์เพลงมึงเคลียร์ได้เลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยบ้านอ่ะ
โลละโลนะ อย่า
ฟังเพลงก่อน
โอ้ยสกิล
เออมาบีบคอสตาร์ทเลย
Why are you surprised?
เหี้ยมันบีบเมงกู
เอาไรเดนหาย
โอ้ยโอ้ยเจ็บหัว
Wanted to try your
มันแมน
โอ้ยเจ็บ
บีบคอบีบคอ โอ้โห
อย่ามันเปิดเพลงแล้วกูกลับบ้าน
เลย
ไอ้ตีไม่ได้
โอเค
กูต้อง เหี้ยกูต้องใจเพลงมันพอจัด
ไม่ใช่
ฟังเพลงก่อน
ตายซะ
สเตย์อะไรยังไงเหี้ยคนตายเป็นผักเลยสัตว์
Snowstorms are coming.
สเตย์อะไรเหี้ยเลยมึงสเตย์อะไรเหี้ยอะไร
ตบหัวกูแตกเลยสัตว์เลย
この爆裂魔法を目の当たりにして誰一人として声も出せないようですね。
ออกของเคาน์เตอร์มาเร็วมากเลย
เยอะเหี้ยตาย
โอ้โดนแผลเลยโดนหน้าตาย
เอ้าก่อนฟังเพลงด้วยเหรอ
ไม่ฟัง
Even you should come in from the cold once in a while.
เฮ้ยไม่ตาย
Yes.
ไอ้ทำมันไม่ให้กูได้ชาร์จเลยอะมันเร็วมาก
จะโดนทอน
หลังแผนที่
เนี่ย
ไอ้เหี้ยตีไปเข้าเลยเศร้า
ได้ทำไปเยอะต่อมันถึงเวลาเอาคืนแล้ว
เฮ้ยยังตบหัวกูเยอะแหละ
หัวแล้วโอ้โหโลดา โอ้โหสู้ได้เลย
ตบหัวละ
โอ้โห
เริ่มเป็นเลย
ไม่
ละเอียดเอา
เออเหี้ยโดนลอยหลัง
กูไม่ได้เป็นอะไรนั่นแหละ
Let us fight.
เฮ้ยทำอะไรกันตรงนี้วะ
เหี้ย
จริงดีนะกูไม่โดน เอาเพลงมาต่อ
โอ้ยเหี้ยเกือบตายเอาไอ้เหี้ยอีกฉวยโอกาส
Storms are coming.
ประเด็นคือตบพี่มิกกลับ
มึงไม่รอดแน่อีกบอกเลยมึงไม่รอดแน่
Time to get
ทาสวย
Stay frosty.
ทาสวยเพื่อน
Yep.
ขออีกอันแล้วกันนะ
You bet.
เฮ้ยตีได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยขังสาม
Yes.
ไหลเด่นแตก
แต่
มากันขวา
แต่นี่มันเป็นสแตนได้เหรอวะ
Oh, fuck.
กูรู้นะเสียงคืออะไรแต่กูหนีไม่ทันไอ้เหี้ยไปอยู่
ตอนนี้ไปตกในตรงนี้หมดแล้ว
Survival of the fittest.
เฮ้ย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 เหี้ยอะไรนะ
ตัวอยู่ระยะ
Got it.
ไอ้เหี้ยสตามะขึ้นมาแล้วจะนำแล้วเห็นไหม
เหี้ยแต่ว่า
The North comes with me.
10 อัพ100 ครั้งครบเลยนะ
ยี่กูได้ยินเสียงแจ็คเดอะริปเปอร์
You betcha.
แจ็คเดอะริปเปอร์โดนไล่กลับมา
เศร้า
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นจ็อกกิ้งเหรอไอเดียนางเอกเว้ย
เตะอะไรยังไงเฮียคนตายเป็นผักเลยสัส
จริงเหี้ยตายสี่เลย
สี่ตัว
เหี้ยเหี้ยโคตรหนาเลย
เหี้ยเพราะมันแค่มาเดินจ็อกกิ้ง
No my
ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกูต้นเกมสเตย์อะไรกูนี่
late game อะตอนต้นเกมไอ้วิกเดินช้าๆที่ชิว late game อะไม่ต่อยใครก็หายหมด
ทุกคนโดนหมัดเดียวตายหมดเลย
เหี้ยเพราะมันมาเดินจ็อกกิ้งเฉยๆสัตว์เลย